ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ เคยกินป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
เห็นพี่มาก็
ที่ที่อยู่ในบ้านก็ทำวางไว้งั้น
ตั้งไว้อย่างนั้นแหละครับพวก
อะไรไม่รู้อะ
ชามะตูม
ชามะตูมชาดีน้ำสะอาดไอ้พวกนี้ไม่เคยล้าง
ในเนี้ยร้อยกว่าปี แต่ชา
ใช่ใช่ไหมอันนี้คือประตูใช่ไหม
ใช่ใช่ ฮารุฮารุเล่าให้ฟังหน่อยฮารุเป็นใครมาจากไหนยังไง
นี่พี่ไม่รู้จักเขาเหรอ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กอ่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กเป็นรายการหนึ่ง
มีเกือบ ที่เปิดมาตอนเช้าแล้วเจียวจ้าวปวดหัวนี่แหละ
คิดภาพเอาผู้หญิงมารวมกันสิบกว่าคนอ่ะแต่กายเปิดดูแล้วแบบ
สิ่งคนละ
ชอบจังเลยอ่ะ
ชอบเลยเสียงนี้มันแหลมอ่ะแทงกระดูกแทงกระดูก
<laughs> อะไรกระดูกแหลกกระดูก
ผมไม่เคยดูเลย
อ่า
เพราะผมโตเมืองนอก
อ่า
เออ
เออก็ไม่ไม่ได้รู้จัก
แล้วมาเจอได้ไงครับ
มาเจอกันเพราะว่าเล่นหนังเรื่องเกาลักที่เกาหลี
ปิ๊งเลยไหมเป็นพระเอกกับนางเอกไหม
ไม่เกลียดอืม
เอาหนู
ใช่
เกลียดเลยหนูเกลียดมาก
เกลียดเลยเหรอ ไอ้พระเอกคนนี้เราไม่ชอบเลย
คือไม่ไม่ได้รู้จักเขารู้แค่ว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นหนัง
อ่า
แล้วก็พี่พศเนี่ยที่เป็นผู้กำกับอ่ะเขาก็จะให้แบบเหมือนเหมือนนักแสดงมายืนคู่กันเพื่อมาดูว่าอ๋อมันเข้ากันไหมอะไรประมาณอย่างนี้
อ่า อ่า
ทีนี้เขาก็นัดเราเนาะนัดเราให้ไปเจอที่ห้างตอนประมาณสี่โมงแล้วก็ไป สี่โมงแล้วก็นั่งทุกคนก็นั่งรอทีมงานก็นั่งสองทุ่มก็แล้ว
โอ้เธอก็ยังรอนะ
หนูไปตั้งแต่สี่โมงนะแต่ในใจตอนนั้นอยากรู้ใครวะทำไม
ทำไมมันไม่ตรงเวลาเลยวะ
ถึง มาได้สายได้ขนาดนี้สาม
เออ
อืม
ทุ่มครึ่งอะห้างปิดสี่ทุ่มนางโผล่มาสามทุ่มกว่าแล้วไงรู้ไหมพอมาถึงปุ๊บมามาฮารุมากายมาเอามายืนยืนเออโอเคเหมาะเหมาะกันอะกลับบ้าน
แค่นี้อ่ะ
ใช้เวลามันสองนาทีอะประทับ
ในใจของเราเป็นไงในใจ
โหเป็นใครวะแบบคือในใจ
คิดว่ามันสำคัญนะ
เออแล้วก็ทำไมไม่มีใครด่ามันวะ
เราก็เลยตั้งปณิธานว่า จะต้องไปด่ามันตลอดชีวิต
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่จบนะ
เอายังเหรอ
รอบที่สอง
เดี๋ยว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 ไม่ให้แบบอธิบายอะไรเลยเหรอ
เธอมีอะไรต้องอธิบายพอนัดเวิร์กช็อปแบบเรียนเรียนแบบ acting ก่อนไปเกาหลี
อ้าว
แล้วก็เออโอเคไป
กินชาไปน้องเลย
กินชาไปชีวิตเราจะได้ชา
เฮ้ย
นัดฮารุไปสิบเอ็ดโมงฮารุก็ไปบ่ายโมงก็ละสี่โมงละ
เฮ้ยแบบเดิมเลยนะเนี่ย
คืออะไร รอ รอรอรออีกคนเดิมมาถึงปุ๊บเมา เมามาจาก
มากี่โมงมากี่โมง
มาจาก มันเกือบห้าโมง
ฟังที่เขาพูด
เมา
โอ้สารเลวจริง
เราไม่เคยอยากพูดคำนี้กับแขก
ดูดิ ก็เลยกลายเป็นความไม่ประทับใจเลยเมา
มันเมามาด้วย
ผมผมอยู่เขาใหญ่
Big Mountain
Big Mountain พอดี
โอ้โห
มีงาน
พี่โดมเขาต้องมาเล่นตอนตีสอง
เออ
เข้ามาประมาณ
เราต้องรอดูพี่โดมเขาเออ
ต้องดูได้เลย
อืม
ผมก็เลยกว่าจะได้นอนแล้วไปพบรักที่เกาหลี
จริง
จริงเหรอ
พอไปเจอกันในหนัง
ทำไมอ่ะทั้งทั้งที่ขึ้นต้นเราเกลียดมันอยู่แล้วทำไมอยู่ๆไปชอบมันอ่ะ
เกลียดเกลียดเกลียด ก็มันไม่มีใครให้คุยด้วยไม่
ผมเรียน ไอ เอส บี เขาก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็แบบเพื่อนก็รู้จักกัน
คุยกันไปมันก็เหมือนสนิทกันไป้เอง
โอ ประมาณนั้น
ในใจเราคิดไหมว่าเราจะโดนป้ายยาช่วงนั้น <laughs> ตอนที่ไปเกาหลีตอนที่เราไปเกาหลี
จริงๆมันอาจจะป้ายยามอมยาเราก็ได้นะ
เออ
ไม่แต่ไม่แต่เอาไปเกาหลีตั้งเดือนหนึ่งนะเพิ่งมาเพิ่งมารู้สึกดีก็ตอนจะกลับแล้ว
เคลิ้มเคลิ้มใช่ไหม
เออ
นะรู้ว่าอันนี้มันคือทฤษฎีว่าเขาไม่คิดจะชอบเราเราไม่คิดจะชอบเขาไม่ได้คิดจะชอบแบบจริงๆเขายังเอาผู้หญิงแบบในสต็อกที่บอกว่าไม่มือถือมาให้ดูเฮ้ยจีบคนนี้ดีเปล่าคนนั้นดีเปล่า
อ๋อยังเป็นเพื่อนกัน
เอามา
คือเป็นเพื่อน
คุยเป็นเพื่อน
ปรึกษา
มันเพื่อนมาก
มัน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 เวลาแบบผู้ชายจะจีบผู้หญิงเนี่ยบางทีเราก็จะ
มา
act นิดนึงใช่ไหมหรือแบบผู้หญิงชอบผู้ชายก็จะแบบนิดนึงแต่อันนี้คือมันไม่มี
อ่า
act อะไรเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่มันก็เหมือนเพื่อนกันอ่ะ ก็เลย
มันไม่มันไม่ไม่ไม่ได้ต้องทำให้ตัวเองดูดีหรือแบบพยายามเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ คือเขารู้ถึงว่าแบบความเลวของเรามันเป็นแบบไหนแล้วก็ความดีของเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อมันคือ
รู้หมด
คือมันเหมือนมันเปิดเผยไปตั้งแต่วัน
ไม่มีไม่มีตั้ง
ไม่
แรก
ไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องอะไรเพราะไม่ได้จะจีบกัน
ได้กั้นกำแพงอะไร ใช่
ใช
เออ่
อ๋อกลายเป็นดีเว้ยแล้วเมื่อไหร่แบบเฮ้ยเราเป็นแฟนกันละ หลังจากนั้นนานไหม
ก็หลังหลังจากนั้นไม่
ก็ไม่นานมากหรอก
โอ้ยก็ไม่นานมากนะ
คนดีๆคุณนางแบบอะไรเยอะแยะคุณไม่ชอบคุณมาชอบเพนกวินทำไมคุณลองอธิบายคุณมาชอบ
เขาท้องอยู่
เพนกวินคุณมาชอบเพนกวินทำไมคุณพูดดิ
นกเพนกวิน
ผมเพิ่งรู้ว่า
เขาดียังไง
ผมเนี่ยชอบแบบ Animal Planet มาก
ไอ้เลว
เดี๋ยว เราต้องขึ้นตรงถึงนะผู้ชมกันทำไมเราเรียกน้องว่าเพนกวิน
ครับ
พอท้องแล้วใส่ชุดดำถ้าข้างหน้าตรงท้องขาวนะ
ครับ
เดินไงนะ
ทำไม
มันติดท้อง
แล้วพอ
อะไร
แล้วพอเจอน้ำแข็งฮารุสไลด์
ก็กระโดด
เหมือนนกเพนกวินเลย โอเค
คุณชอบเพนกวินทำไม
เหมือนกับคุยกันแล้วแบบมันเป็นเพื่อนกันเขาก็เข้าใจความเป็นผู้ชายของเราแล้วก็
อืม
ความเข้าใจมันดี
เออจริงๆมันก็เท่านั้นแหละครับแล้วผมว่าสิ่ง สุดท้ายแบบหมายความว่าสิ่งที่เราต้องการในในในชีวิตแต่งงานก็คือไอ้เรื่องแบบเนี้ย
ความเข้าใจ
เออคือ จะ สวยขนาดไหน จะไม่สวยขนาดไหนถ้ามันไม่เข้าใจกันมันก็ไม่มันไปด้วยกันได้ไม่รอดอ่ะ
อืม มีทะเลาะกันไหมมีทะเลาะกันไหม
แล้ว
ผมกับพะโล้เนี่ยทะเลาะกันก่อนก่อนเป็นแฟนกันเยอะ
แฟนเยอะ
แต่พอมาเป็นแฟนแล้วไม่ไม่ทะเลาะเลยอ่ะ
อืม
มันทะเลาะจนเข้าใจกันละ
อืม
อืม
ทะเลาะเรื่องอะไรที่พูดว่าที่เถียงกันที่คุยกันเนี่ยฮะ
โอ้ก็หลายเรื่องเรื่องหลักๆคือผมอ่ะผมชอบเขาอยากเป็นแฟนกับเขาแต่ไม่กล้าเป็นแฟนกับเขาผมไม่เคยคบใครเกินหนึ่งปี
โอ้ทุกอย่างอ่ะ
อ่า
แล้วเขาคบกับผู้ชายแต่ละคนก็คบสี่ปีสามปีแบบโอ้โหแล้วมาเจอเราเราจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ก็จะเสียเพื่อนอีก
ก็เลยทะเลาะกันช่วงนั้นแหละครับผมว่าแบบอ่าใช่
แล้วฮารุตอบ ในความคิดนี้เขาไง
ไม่เขาก็เขาก็บอกว่าเราก็คบกับคนกับคนอื่นตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีจะมาแบบมามาคบกับเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคบกับแฟนเก่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้ว่าเราขาดอะไรอะเราทำงานมาตั้งแต่เด็กที่บ้านดูพ่อดูแม่ดูน้องดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบนำมาตลอดเลยอะนำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรานำเขา
ใช่
แต่จริงๆลึกๆเราขาดเราต้องการให้มีใครนำเรา
แต่เราไม่เคยรู้นะ ถูกต้องฮารุไม่เคยรู้ว่าเราขาดจนมาเจอพี่กายแล้วแล้วก็มาเห็นเขาแบบเฮ้ยอันนั้นนี่อันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้เรารู้เฮ้ยชีวิตเราแม่งต้องการคนนำเราบ้างนี่หว่า สุดท้ายเราก็แบบ
มันไม่ได้ต้องการคนนำหรอก
ทำไมอ่ะก็ฟังดู
ไอ้นี่มันบ้า
มันจะทำอะไร
ไอ้เนี่ยมันเป็นผู้ชายนี่มันเป็นผู้หญิงนะ
อะไรอ่ะคือยังไงอ่ะ
ข้าวของเสื้อผ้านี่ต้องเรียงสีเรียงโทน
สีขาวสีน้ำเงินสี
ดำ
ดำ
แล้วเราต้องจัดให้เขาไหม
ไม่
ไม่ฮารุเอาตัวรอดของตัวเองก่อน
เขาจัดเอง
<laughs> บอกเลย
คนนี้คนนี้
ตอนมาอยู่ด้วยกันนี่ปวดหัว
นี่คนนี้ไอ้ฮารุอยากได้ walk in closet นะเพราะว่าฮารุเสื้อผ้าเยอะมาก
อ่า
โอ๊ยโอ๊ย
ทำอย่างดีมีราวผ้ามีตู้ มีไว้ทำไมเดินเข้าห้องเสื้อผ้าอย่างนี้
กองอยู่กับพื้นหมดเลย
หมดเลยเต็มห้อง
คือต่างกันนะสับกัน
คือด้านผมคือด้านผมอยากมาด้านผม อยากมาด้านผม มีช็อคนี่ขีดเส้นกลางเลยเขาบอกก็
อ๋อผมรู้ผู้หญิงมันต้องเลือกชุด
ลอง
ลองเสร็จอยู่อันนี้ไม่ใส่โอ้ไม่สวยเว้ย
ถูกต้อง แล้ว
อื
เนี่ย
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
ม
อ๋อ
กว่าจะลองเสร็จต้องออกแล้ว
เออ
แล้วมันใช้วิธีอะไรรู้ป่ะ ขนเสื้อทั้งหมด ไปใส่ไปในรถมันเลือกไม่ทันมันก็ไปเลือกในรถต่อ
ยัดเข้าไปในรถ นี่แต่งอย่างนี้มาแล้วแต่งอย่างนี้มา
อ่า
เสร็จสับเรียบร้อยโอเคนะโอเคนะเปลี่ยนมาเป็นชั่วโมงแล้วโอเคขึ้นรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะวิ่งขึ้นไป ไปเอาไมค์ใส่กระเป๋ามาเข้าไปในรถ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนในรถอีกนะระหว่างไปเปลี่ยนอีกเป็นอีกชุดหนึ่งจากสีดำเป็นสีขาวพอไปถึงที่เสร็จปุ๊บไป จะถึงงานแล้วจะล็อกรถเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กายเปลี่ยนกลับมาเป็นอีกชุดเดิมสีดำ
รู้แล้วหนูต้องการผู้นำยังไง หนูหนูไม่ไหวแล้วล่ะพี่ว่า
คือ
หนูข้างในไปหมดแล้วล่ะไปหมดแล้ว
คือ คือผมไม่เข้าใจว่าเดี๋ยว
หนู เอาชุดนี้ดีแล้ว
อย่าซีเรียสอะไรมาก
อ่า
ผมมาถึงหลวงพระบางก่อนพวกพี่
อ่า
ไปเดินตลาดมืดกันไหม
อ่า
ไป ซื้อโอ้ย ถูกนะอ่าซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทใส่โอเคลองซักจะได้ใส่
อ่า
เมื่อเช้า ใส่อินนี่ออกมาอ้าว
ทำไมไม่ใส่อันที่อันนั้นที่ชอบอ่ะ
ทำไมไม่ใส่อันนั้นอ่ะ เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้วันนี้มัน feel นี้ไง
เห็นไหม
คุณวางแผนเลยใช่ไหมว่าจะมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มีจำนวนคนตามที่คิดไว้อะไรยังไง
เห็นไหม คือจริงๆก็วางแผนไว้คร่าวๆว่าอยากมีลูกอายุประมาณนี้
เดี๋ยวนะน้องลูกคนแรกที่ที่สองขวบตอนเนี้ยตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบหกครับก็แต่งงานยี่สิบห้า
ยุคใหม่
อ่า
แล้วก็ลูกคนแรกยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ลูกคนต่อมายี่สิบเจ็ด
ก็
ยี่สิบเจ็ด
ลูกคนต่อ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
มายี่สิบแปดเลย
หัวปี
ท้ายปี
ท้ายปีคิดว่าจะมีลูกกี่คนครับ
สามคนนี่แหละสุดละ
สามคน
พอแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้ว
ทำไมถึงเป็นเลขสาม
เหตุผลที่สามเพราะว่าผมทำงานอยู่ในประเทศลาวแล้วที่นี่เนี่ยเขามีความเชื่อว่าเออเวลาเรามีลูกเนี่ยเราต้องมีเลขคี่
มีครบ
ที่อยู่คู่หนี
ก็
เด็กจะได้แข็งแรงไม่โดนใครเอาไปอย่างนี้แล้วแล้วอยากให้ลูกเรียนเหมือนเราไหมเรียนอินเตอร์เรียนอินเตอร์อะไรไง
อยากให้ลูกเรียนไทยก่อน
อ่า
ใช่ครับคือด้วยความที่แบบเป็นเด็กอินเตอร์เราก็จะรู้ว่า
อยาก
คืออินเตอร์เนี่ยมันมีดีตรงที่ว่าเด็กจะได้ภาษาแน่นอนคราวเนี้ยไอ้เราก็คิดว่าลูกอยู่กับเราเนี่ยผมมาพูดภาษาอังกฤษอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้คิรินก็ฟังภาษาอังกฤษที่ผมพูดเข้าใจ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า อยากให้ลูกเนี่ยได้ศึกษาและได้เรียนรู้ความเป็นไทยให้มาก
ครับ
แบบวัฒนธรรมประเพณีหรือความน่ารักนอบน้อมของคนไทยอะไร
เอ่อ
ครับ
เงี้ยซึ่งฮารุว่าเราแบบถ้าไปโรงเรียนไทยเราก็จะแบบ ได้ได้สังคมแบบนี้อะไรอย่าง
ได้อีก feel หนึ่งแต่ความ
อืม
เงี้ย
คิดและความกล้าอันเนี้ยเดี๋ยวจะ
ก็เป็น
เป็นคนมอบ
พ่อแม่จะ
พ่อ
ให้
จัดให้
แม่ก็จะคอยปลูกฝังอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง อะไรประมาณอย่างนี้เพราะว่าถ้าจะให้โรงเรียนสอนความกล้าแล้วให้ผมมาสอน academic น่าจะไม่รอด
ยาก
เออเออ
กลับกัน
เออ
ผมไทย
ครับ
เรียนไทย
ครับ
ลูกเรียนอินเตอร์เพราะว่า
อินเตอร์
นอบน้อมภาษาไทยเดี๋ยวผมสอน
อ่าประมาณนั้น
กลับกันเพราะว่าบ้านเป็นอย่างนี้
ใช่
เราสอนลูกดีสองคนเนี้ย
อย่างเรื่องตีผมก็ไม่ตีลูก
ครับ
แต่ผมจะเรียกว่า time in คือ ผมจะมีแบบ โต๊ะมีกระดาษมีอะไรให้เขาเขียนเพื่อให้เขา calm down แล้วหลังจากเขา calm down ผมก็จะไปถามเขาว่ารู้ไหมทำไมถึงมานั่งตรงนี้คิรินตีน้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคิรินจะทำอีกไหม บอกไม่ทำให้ทำเองก็ทำ
แต่บ้านฮารุก็ไม่ได้ anti เรื่องการตีนะคะแต่คืออย่างบ้านเราเลี้ยงลูกเป็นรายบุคคลเด็กทุกคนไม่เหมือนกันตรงนี้
อืม
เออผมชอบที่เขาพูดนะ
ไหม
อืม
ไม่มีไม่มีกติกาไหนเหมาะสมกับคนทุกคนใน
อืม
ไม่
โลกหรอก
ไม่มี
คือไม่แน่ใจคน
มัน แบบนี้อาจจะเหมาะกับครอบครัวนี้แบบนี้อาจจะเหมาะกับครอบครัวนี้
ใช่
แต่เราเป็นพ่อแม่ใกล้ชิดไง
ต้องค่อยๆนั่งดูไปเรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าแบบไหนดี
แต่อย่างคนโตรู้แล้วว่าตีไม่ work เพราะตีเสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบ
ให้ยะ
อ่ะอีกให้ให้ตีอีกเหมือนเล่นเขาไม่เข้าใจ
อีกอีก อีก
หรือว่าเคยเคยใช้วิธี
อืม
อ่า
เวลาเขาโกรธแล้วเขากรี๊ดเด็กทั่วไปแบบพอไม่พอใจอ้าอย่างนี้เคยขึ้นเสียงใส่เขาอันเนี้ยไม่ work สำหรับลูกคนโตเพราะว่าเราขึ้นเสียงใส่เหมือนขึ้นกับขึ้นแต่ถ้าเรานิ่ง
อืม เงียบไม่สนใจไม่อะไรเลย
นั่นแหละเขาเขารู้แล้วว่าเขาผิด
แสดงว่า
อืมต้องทน
ครอบครัวนี้ไม่ใช้อารมณ์ไง
โอ้แต่จริงๆมันยากนะ
มันยาก
ข้างในนี่ก็แบบอื้อหือแต่ก็ต้องแบบ ไม่เอามันได้ใจทำแบบนี้เขา
อย่างนั้นแหละใช่ใช่
ทำแบบนี้เขารู้ว่าครั้งถัดไปเขาทำเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาเขา
ไม่แต่เท่าถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่
ที่ดีนะที่คิด
ที่ดีที่เข้าใจโลกแล้ว
คือคุณ เวลาคุณเล่าแล้วคุณคิดเนี่ยเหมือนคนอายุมากกว่านี้เลยนะ
ถูกถูกอีกคนอายุมากยังคิดไม่ได้เท่าคุณสองคนเลยผมจะบอกให้เอา
เออ เอางี้เดี๋ยวให้ฮารุพัก
ครับ
แต่เราจะให้ให้ให้คุณเนี่ยพาเราไป
ให้ให้พี่ไก่พาพวกพี่ไปเที่ยว
พาไปเที่ยว
ดีครับดีครับ
ฮารุจะได้พักผ่อนทัวร์เมืองนิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวพาไปทัวร์เมืองแล้วพาไปกินข้าวโอเคครับ
โอเค
ไนล่าไปไหนไนล่าก็ไปเดินเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหาซิไนล่าอยู่ไหนนะ ลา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 
ไม่ต้องปลุกน้องหรอกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เบาๆให้น้องหลับนะ นี่ฮะก็คือเวลาเราไหว้พระเนี่ยนะครับผม
อืม
เอ่อคนที่เนี่ยเขาจะเอาเทียนเนี่ย ต้องวัดรอบหัว
อ่า
อันนี้คือธุรกิจที่มาลงทุนไว้
ครับ ครับผม
กี่ปีแปด
แปดปีแล้วครับ
แปดปีที่แล้วนั่นคือเหตุผลที่มาอยู่หลวงพระบาง
ถูกต้องครับ